คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเค สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วเช่นเดิมนะเฮียปาพาแตกเวอร์สามเองนะผมก็มาเจอกันในช่วงดึกอีกแล้วนะผม ก็อยู่กันในค่าย pg เหมือนเดิมนะกับเกม Fortune Ox นะเพื่อนนะสล็อตวัวทองนะผม คืนนี้พกมาแค่สามพันนะ ขึ้นช่วงสี่ทุ่มนะผมก็เป็นไงเป็นกันนะเออล้างเกลือก่อนแล้วกันวันนี้ ช่วงเย็นบวกมาแล้วนะช่วงบ่าย โอเคก่อนอื่นก็รับชมคลิปเพื่อความสนุกและความบันเทิง เท่านั้นนะเพื่อนนะไม่แนะนำให้ทำตามแหละ <coughs> เปิดไปทีนึงแล้วเปิดซะเบาเลย โอเคคำนวณอยู่ โอ้โหมาก้อนทองก็มา ค่อยๆตอดไปนะเพื่อนนะเดี๋ยวหมดนี้ค่อยเพิ่มเบ็ด ยังไงเฮ้ยมันตอดอยู่นะคำนวณอยู่นะ <coughs> อีกสองทีเพื่อน ไปครับผมกลับมาเบ็ด สามสิบเลยแล้วกันนะ ขอเปิดไปที่สามสิบออโต้ก่อน ดูที่ว่าเป็นไงช่วงดึกนะมันก็เกลือมาพักหนึ่งแล้วนะแต่เมื่อวานนี้แบบ เมื่อวานนี้คือแบบเอาเรื่องเลยเพื่อนนะ แตกเป็นหมื่นเลยนะ แต่วันนี้ผมขึ้นรอบที่สองนะเออ ที่พกมาสามพันนี่คือรอบที่สองของตอนคืนนะเพื่อนนะ Fortune Ox นะสล็อตวัวทอง มันจะเกลือสักแค่ไหนวะวันนี้ ไปสองหมุน โดดหรือเปล่าเพื่อน bet สามสิบโอเค นึกว่าต้องให้เพิ่ม bet สองร้อยนะถึงจะโดด นี่ก็ดีไปครับผมแต่ต้องลุ้นตัวเข้าอีกนะเออ โอ้โหส้มส้มหล่นหรือเปล่า โอ้ถ้าเป็นคูณสิบก็น่าสนใจนะแบบนี้นะ อั่งเปาอีกแล้วหรือเปล่าเพื่อน โอ้ไม่ใช่นะ ประทัดเหรอให้มันจบที่ประทัดนะผม แล้วอ้าวไม่ใช่แล้วผมโอ้โหโดดโคตรนานนะผม แล้วได้อะไรโอ้โหหกสิบเก้านะ เบาจะจัด <coughs> ไปต่อข้อมูลเองบ้างนะ ออโต้ก็เริ่มเกลือ อะไรของพี่บัววะวันนี้ โดนอีกแล้วผม แล้วทวบมาสอง มาพันหนึ่งแล้วกำลังจะสองพันแล้วเนี่ยอีกห้าสิบไปเลย ยังอยู่เบ็ดสามสิบอยู่นะ มันโดดอยู่นะเพื่อนนะลองลุ้นต่ออีกนิดนึง ถ้าไม่โดดค่อยเปลี่ยน bet ใหม่ครับผมโอเคก้อนทองดอกนี้ได้มาสามร้อยผม โอ้โห พูดถึงเรื่องคำนวณนี่มันคำนวณน้อยไปหน่อยนะ โอเค ก้อนทองก็มาไม่ถี่มากครับผม ตอนนี้ลบอยู่นะหนึ่งพัน ก้อนทองไอ้กล่องทองมาร้อยห้าสิบ โอ้โหยังไง ต้องให้เปลี่ยน bet นะเนี่ยเริ่มไม่โดดแล้วนะเพื่อนนะ <coughs> ค่อยๆต่อนะยังอยู่สองพันอยู่นะตอนนี้ หนีไปไหนไม่ลงหรือเปล่า โอ้โหลงซะแล้ว เงียบกิ๊บยังกับป่าช้านะ <coughs> โอ้โห bet สี่สิบสี่สิบหน่อยแล้วกันนะเพื่อนนะ หยอดสักสามสิบนี้พอแล้วค่อยกลับไป bet น้อย เดี๋ยวมันจะลดหวบ ยังไงครับผม bet สี่สิบก็เงียบนะ โดดหรือเปล่าเอ้าโดดอยู่นะเพื่อนนะ เออไล่ bet ก็โดดอยู่ว่ะ ไล่ bet ก็ยังโดดแต่คูณสิบหรือเปล่าไม่แน่ใจ ส้มก็ได้นะ โอ้โหตกใจหมดวายหล่นมาตัวเดียว มาครับผมอั่งเปาปิดฉากปิดท้ายหรือเปล่าโอเคแล้วคูณสิบดอกนี้ได้มาสี่พันเลยนะ โอ้โห ฉ่ำอีกแล้วช่วงดึก ถึงจะไม่ฉ่ำมากก็เถอะแต่ก็ฉ่ำอยู่นะเพื่อนนะ โอ้โหโดดครับผมอั่งเปาแจกมานะสี่พันนะผม <coughs> คูณสิบก็แตกดีอยู่นะช่วงนี้ กลับมา top form หรือเปล่านะแต่บวกน้อยอยู่นะเพื่อนนะบวกแค่สองพันเท่านั้นตอนนี้ หรือว่ามันต้องไล่ bet ต่อครับผมหรือว่ามันจะโดดแค่ bet ละครั้ง โอเคตรงนี้ได้มาสี่ร้อยกลับมาบวกนะ ตอดหน่อยตอดหน่อย เอาเอา bet สามสิบกลับมาก็โดดครับผมโอ้โห switch bet ก็โดดเหมือนกันนะ เออ แต่ bet สามสิบมันยังไม่คูณสิบให้เราเลยนะเพื่อนนะ มันจะมาหรือเปล่าเอาเกือบนะ โอ้ก้อนทองไม่น่าลงเลย ตอนนี้ได้มาแค่ร้อยสามสิบห้าเท่านั้นนะ วันนี้แตกไม่หนักเท่าไหร่วะ bet ห้าสิบเลยแล้วกันนะเพื่อนนะ bet ร้อยไม่ไหว สามสิบหมุนไป ต่อไปสักหน่อยสักห้าร้อยอะไรแบบนี้ สักร้อยห้าสิบพันห้าอะไรประมาณนี้ โอ้โหเงียบกริบจัดจัดเพื่อน ตอนนี้บวกหนึ่งพันแล้วอ่ะ โอ้โหบทจะลงก็ลงหวบโดดหรือเปล่าเอ้า โอ้โหเป็นห้าสิบก็โดดนะเพื่อนนะ โดดดีโดดดีวันนี้ แต่ผมไม่กล้าเพิ่ม bet อีกแล้วนะกลัวมันจะลดหวบอ่ะ ขอให้มันจบที่ bet ห้าสิบแล้วกันนะเพื่อนนะก้อนทองยังไงคูณหรือเปล่า โอ้โหสามตัวเท่านั้น โคตรเศร้าจะจัด คูณสิบก็ไม่ได้นะเพื่อนนะ โอ้โหแล้วหมดไปกับรอบนี้นะเดี๋ยวขอปั่นอีกหน่อย หมุนเองบ้างนะ ยังไม่ได้อะไรครับผม ยังเงียบอยู่ โอ้โห อีกสี่ที กลับมาเบสสี่สิบหน่อย อีกสักสามสิบ auto ไปนะเพื่อนนะ มันจะกลับมาโดดให้หรือเปล่านะซ้ำได้หรือเปล่านะเพื่อนนะ โอเคกล่องทองมาดอกนี้สี่ร้อยกว่านะ ลุ้นกันต่อไปนะเหมือนจะไม่บวกนะวันนี้ ไม่ยอมเลิกนะวันนี้บวกเร็วนะเออแต่ผมอยากอยู่ต่อนะเพื่อนนะ มันยังแตกไม่หนักเท่าไหร่นะ แต่ผมว่าน่าจะกลับมาเข้าเนื้อเหมือนเดิมนะผมโดนบ่อยนะช่วงนี้ โอ้โห เซ็งไปอีกแล้วผม หมุนเองก็โดนออโต้ก็โดนนะ โอ้โห ยังไงสองทีสุดท้ายนะ มาอย่าว่าผมลองของเลย จัดสักหน่อยไปสามสิบ auto ไป bet หกสิบเลยนะเพื่อนนะ ไหนๆว่าเราไล่ bet แล้วมันกำลังจะโดดนะมันโดดทุกรอบเลยอะ แต่ bet หกสิบไม่รู้ว่าจะโดดไหมนะเพื่อนนะ มาผมยังไงต่อ โอ้โหเกือบคูณสิบนะก็ไม่ได้อีกแล้ว ไหนวะเนี่ยทำไมมันเงียบอย่างนี้ล่ะ โอ้โห ผมยอมไม่ได้ว่ะ ขอหมุนต่ออีกสักหน่อย โอเคแล้วก้อนทองหนึ่งสองสามสี่ตัวดอกนี้ได้มาพันสองนะ กลับมาเท่าทุนเฉยนะ โอ้โห มา หกร้อยโอ้โหทำไมไม่ขึ้นตรงนี้ล่ะเพื่อน อีกหน่อยไป หมุนเองบ้างนะเพื่อนนะ อย่าไปรบกวนกวนเกมเยอะ มา อีกสักห้าที โอ้โห เงียบจะจัด โอ้โห วันนี้นะ ก็ผมไม่ขึ้นแล้ว ผมว่ามันแบบ มันหมุนไม่ขึ้นแล้วนะเพื่อนนะ ก็เป็นว่าวันนี้ขอลงเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะ คืนนี้มันแบบหมุนไม่ขึ้นนะ ก็ขึ้น วันนี้ผมเล่นเป็นเวลาสี่ทุ่มนะเพื่อนนะ ก็ถ้าประมาณผมอะประมาณสิบนาทีอะไรประมาณนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้นะเพื่อนนะ ก็ยังไงใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันหน่อยนะเพื่อนนะ ส่วนใครที่อยากเล่นเกมเดียวเว็บเดียวผมนะ เข้ามาแจมได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะผม ยังไงวันนี้ต้องได้ขอตัวลาไปก่อนนะ เออ ก็หมุนตั้งนานตังเท่าเดิมเฉยว่ะ ก็จริงบวกแล้วนะ แต่ไม่เลิกนะผม โอเค ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย ฝันดีครับผม